ผม ทู บี ดับเบิลยู Genius ครับ วันนี้ผมมีหนึ่งฟังก์ชันมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ในอดีตครับที่ผ่านมา BMW เรารองรับการเชื่อมต่อ Digital Key หรือ Digital Key Plus ผ่านโทรศัพท์มือถือที่ iPhone ในปัจจุบันนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เรารองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบปฏิบัติการ Android เป็นที่เรียบร้อยครับ และตัวรถเองในรถของ BMW ทุกรุ่นครับ สามารถใช้ Digital Key ได้เลย เพียงแต่โทรศัพท์เครื่องไหนรองรับ Ultra Wideband ครับ ก็จะสามารถใช้ในเรื่องของระบบ Comfort Access เพิ่มเติมผ่านตัว Digital Key อันนี้ได้อีกด้วยครับ ใช้งานยังไงไปดูกันครับ ในกรณีที่เรามีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวครับ เราสามารถใช้มือสอดเข้าไปแบบนี้ ในการปลดล็อกรถครับ และถ้าเราต้องการล็อกรถแตะแค่นี้เลยครับ รถจะล็อกให้ อันนี้เรียกว่าระบบ Comfort Access ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้เลยก็คือในเรื่องของฝาท้ายครับ ตัวฝาท้ายเราแค่ถือโทรศัพท์เข้ามาใกล้ๆครับ เราสามารถใช้ Kick Sensor แบบนี้ได้ด้วยครับ และเราก็สามารถยกของเก็บง่ายๆครับ ได้ทั้งเปิดและก็ตอนปิดด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยสารครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว สามารถสตาร์ทรถได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนำโทรศัพท์มือถือไปวางตรง Wireless Charge อีกแล้วครับ แล้วในระหว่างการเดินทางเราก็สามารถใช้โทรศัพท์เพื่อเชื่อมต่อ Android Auto ได้ด้วยเพื่อเปิด Google Map หรือเปิดเพลงฟังในระหว่างการเดินทาง และสุดท้ายครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างครับ ตัว Digital Key ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือเป็นระบบปฏิบัติการ Android เองก็ตามนะครับ อย่างของ Samsung เอส ยี่สิบห้า เครื่องนี้ครับ เราสามารถใช้แทนแอปพลิเคชันในการสั่งล็อกรถปลดล็อกได้ ในกรณีที่เราแชร์ Digital Key นี้ไปให้กับคนที่บ้านเราโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมีแอปพลิเคชัน My BMW ได้ด้วยครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากรู้ว่ารถของท่านใช้งาน Digital Key ได้ทั้ง iPhone หรือ Samsung หรือไม่สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ รวมไปถึงลูกค้าท่านใดที่สามารถใช้งานได้แล้ว มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าใช้งานได้แล้วใช้ได้ในรูปแบบไหนบ้าง เป็นแค่ Digital Key หรือ Digital Key Plus นะครับ เรามาทิ้งข้อความคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ